เฮ้ย มึงทำอะไรลูกกูอะ
กูบอกมึงไหม
ฮะ
มาเนี่ย
มึงทำอะไรลูกกู ปอออกมาไอ้เหี้ยอะไรมึงอะ
มึงถือกล้องมาทำอะไรอะไรอะไรของมึงอะไร
ฮะถือกล้องอะไร มึงเอามาลูกกูมา
ไปไหน มาเนี่ยกูบอกมึงไหมทำไม
มึงทำไมอะ
ลูกสาวมึงทำไมจะเอาไม่ได้อะทำไมอะ
ลูกกู มึงนี่มันเลวจริง
ฮะ
เอากูเป็นเมียไม่พอ มึงจะเอาลูกกูเหรอ
ทำไมกูจะเอาไม่ได้กูทำไมไม่เอาให้บ้านกูอะบ้านกูทำไมกูเลี้ยงมาเปล่าลูกกูเลี้ยงมาเปล่า
นี่มันลูกกู เลี้ยงก็ไม่เกี่ยว
ข้าวทุกเม็ดอะกูเลี้ยงมึงเปล่าทำไมกูจะเอาไม่ได้
ทำไมมึงเลวขนาดนี้วะ
กูแค่ระบายอารมณ์นิดหน่อยไม่ได้เหรอฮะ
ระบายอารมณ์อะไรนี่กูก็เป็นเมียมึงอยู่ทำไมมึงทำอย่างเงี้ยนั่นลูกกูนะ
อีเหี้ยนี่ก็ร้องจัง ทำไมกูจับนิดจับหน่อย
ลูกกูยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่เลย
กูจับนิดจับหน่อยไม่ได้อะลูกมึงอะฮะราคาแพงมากอะไอ้สัส
ก็ทำไมมึง โอ้โหเหี้ยได้ขนาดนี้วะ
ขนาดมึงกูยังเอาได้เลยขนาดมึงกูยังเอาได้เลยแล้วลูกสาวมึงทำไมกูจะเอาไม่ได้ฮะ
เลวเลยยังหมาเลยมึงอะ
พยายามแล้วทำไมอ่ะเดี๋ยวกูว่าไล่ออกทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะไอ้สัส
ได้กูไปแล้วกูไม่ให้มึงมาทำอะไรลูกกูหรอกไอ้หนูออกมา
โอ้ย มึงจะมีปัญญาเหรอมีปัญญาเหรอ
ไอ้หนูออกมามีปัญญากูมีปัญญาไงเอาลูกกูไปนะ
มึงมาเนี่ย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  ไอ้เหี้ย ทำไมอ่ะทำไมอีนี่
เฮีย กูไม่ให้ไป
มาเนี่ยมาฮะ
ไปเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ต่อไปมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูลูกแล้ว
ทำไมกูจะเอาไม่ได้ลูกสาวมึงอ่ะฮะ
ทำไมกูมึงทำไมเลวขนาดนี้กูไม่คิดเลยว่ามึงจะเลวขนาดนี้
กูอะเงินทุกบาททุกสตางค์กูให้มึงใช้ไหมลูกสาวมึงไอ้สัตว์แม่งส่งเรียนมาตั้งแต่ตอนไหนแล้ว
แล้วมันเกี่ยวไหมเนี่ยมันเกี่ยวไหม
ลูกสาวมึงอะกูส่งเรียนมาตั้งแต่ตอนไหนแล้วทำไม
กูนึกว่ามึงเป็นคนดีกูอุตส่าห์มาอยู่กับมึง เดี๋ยวกูจะแจ้งตำรวจจับมึง
โอ้ยเอามาเลยเอามาเลยตำรวจอะกูไม่เคยกลัวไอ้สัตว์กูรู้จักหมดแหละผู้กำกับอะที่ไหนอะทำไมอะ
หนูถอยไปลูก กูจะออกจากบ้านหลังนี้แล้วกูจะแจ้งความจับมึงมึงจะข่มขืนลูกกู
โอ้ย กูยังไปเหอะไอ้สัตว์มึงจบแค่ป.2 กูจบทนายสัตว์ดูที่ตำรวจเขาเชื่อใครอีนี่มาเนี่ยมาเนี่ย
ทนายไอ้เหี้ยเร็วๆสัตว์ลองดิลองดิ
เดี๋ยวกูตบแม่งเลยไอ้เหี้ย ปากดีอ่ะปากดีอ่ะมึงอ่ะฮะ
เลวมากเลยนะกูไม่คิดว่าเป็นถึงทนายจะเลวขนาดนี้
เขาจะเชื่อใครตำรวจเขาจะเชื่อใครกูอยากรู้ฮะเขาจะเชื่อใคร
เชื่อจากการกระทำนี่ไงล่องเลย
มึงนะจบป.2 นะฮะ
มึงทำร้ายร่างกายกูกี่ทีวะ
มึงจบป .2 นะฮะ
ไอ้เหี้ยทำร้ายร่างกายกูกี่ทีแล้ว
อีเหี้ยนี่ก็จับนิดจับหน่อยแม่งร้องโวยวายสัตว์แม่ง
แล้วจะมาทำลูกกูอีกมันไม่ใช่แล้วนะ
ทำยังก็ไม่เคยสัตว์แม่ง
เคยไม่เคยก็ไม่เกี่ยวกับมึง
ไม่เคยเหรอ ฮะ
กูจะไป
ขนาดมึงกูยังเอาได้เลยทำไมอ่ะลูกสาวมึงกูเอาไม่ได้
ไอ้เหี้ย เลวระยำหมามากมึงอะ
มึงด่าให้ตายมึงก็เหนื่อยตายสัตว์ เอายังไง
เอายังไงกูจะไป
มึงจะให้ไหม
กูไม่ให้
เอามาลูกมา
ไม่ให้ มึงไปเลย
ไอสัตว์นี่มาเนี่ย
ไอ้ไปลูกไป
มึงจะถือกล้องทำเหี้ยอะไรมึงถ่ายไป
กูถ่ายไว้เนี่ยกูเอาไว้เป็นหลักฐาน
มึงถ่ายหาส้นตีนนะมึงอยากเจอส้นตีนมึงอยากเจอส้นตีนเหรอไอ้สัตว์
โคตรเลวเลย
อุ้ยไปเลยไปแจ้งความเลยกูไม่กลัวหรอก
กูไปอยู่แล้ว กูไปจากบ้านหลังนี้กูไม่อยู่
กูรู้จักมาเนี่ยสอนอไหนอะตำรวจไหนอะ
ถึงกูจะจบแค่ม .2 แต่กูก็ไม่ได้เหี้ยเหมือนมึงมึงเรียนจบปริญญาตรีแต่มึงโคตรเลวเลย
โธ่ ไอ้สัส ข้าวทุกเม็ดกูเลี้ยงคุ้มกะลาหัวทั้งแม่ทั้งลูกไอ้สัตว์มาตั้งแต่กี่ตอนไหนแล้วลูกมึงกูก็ส่งเรียนทำไมอะ
ทำไมอ่ะก็มึงทำหน้าที่ผัวไง
แค่นิดหน่อยกูจะเอาเป็นเมีย กูจะเอาเป็นเมียคนไม่ได้อะฮะทำไมอะ
กูไม่ให้ กูจะกับลูกจะไปแล้วกูไม่อยู่ไอ้เหี้ย
ตีเตะแม่งแน่เชี่ยแม่งไปเลย